หอมเอาไปคั่นให้เป็นตาแซ่บ
เอาอิหยังกินหนู ไก่
มันจะได้ยินไหม
แกงที่
ลีน
แกงหยัง
พี่น้องกราบสวัสดีจ้าวันนี้มาพบพ้อกับทัดดาวสาวบ้านนาอีกแล้วจ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้ก็มาตัดผักแป้นเด้อจ้าพี่น้องจ้าผักแป้นหรือว่าภาษาไทยเอิ้นว่าผักกุยช่ายนั่นเองจ้าพี่น้องเพราะว่ามื้ออื่นนี่บ้านเฮาสิมี
แกงตำรวจ
งานบุญกฐินเนาะจ้าพี่น้องจ้าก็สิมีโรงทานหนึ่งในนั้นเฮาก็เป็นเฮ็ดโรงทานเนาะจ้ะสิไปผัดอันมี อันผัดหมี่อันนี้หยังก่อนเนาะ
มีชมพู
มีสีชมพูนะจ้าพี่น้องแต่ว่าก็บ่รู้จักดอกว่า เขาเอิ้นว่าจังใดเนาะแต่ว่าเฮาก็สิมาตัดเอาไปใส่เนาะจ้าพี่น้องจ้านี่เดี๋ยวทัดดาวสิตัดให้เบิ่งเด้อจ้าพี่น้องมาตัดผักแป้นกัน อุ้ยเสียงเพลงบ่เข้า มันมียาเด้อ
อืม
พอบ่
เอาตัดเปิด
ไปคั่นส้มพร้อม
บ่
พี่น้องจ๋าเอาไปเฮ็ดอันใส่ อันนั่นกุยช่ายก็ได้เด้อจ้าพี่น้องหรือว่าสิเอาไปคั่นส้มก็แซ่บเนาะพี่น้องจ๋านี่ก็เป็นมื้อสงกรานต์เนาะเป็นมื้อปีใหม่ไทยนั่นเองจ้าพี่น้องจ๋า นี่ก็วันที่13 เมษายน 2565 ปีใหม่ไทยนั่นเองจ้าพี่น้อง เอาคนไทยก็บ่พลาด พอยัง เอาไปเลยเด้อ
นั่น
อย่าให้เห็นสีก็ล่ะ
อืม
พี่น้องจ๋ามาตัดผักนำกันจ้าพี่น้องเดี๋ยวมื้ออื่นทัดดาวสิพาไปกินโรงทานเนาะจ้าพี่น้องอยู่วัดนั่นเองจ้าพี่น้องมื้อนี้ตอนแลงทัดดาวก็ว่าสิพาไปถ่ายอยู่วัดเนาะไปสรงน้ำพระแต่บ้าน อยู่ทั้งวัดเพิ่นเปิดเพลงก็ย้านติดลิขสิทธิ์ก็เลยบ่ได้ไปก็เลย มาตัดผักแป้นเตรียมพร้อมที่สิผัดหมี่มื้ออื่นเนาะจ้าพี่น้องจ้า แล้วเฮาก็สิเฮ็ดโรงทาน โอ้ย นี่ต้นหญ้า
อุ้ย
ใช่ครับ
ตกใจหมด
เดี๋ยวมื้ออื่นทัดดาวสิพาไปถ่ายกินโรงทานนำกันพี่น้องจ้า สิพาไปอัปเดตเนาะ แล้วก็ยามแลงก็สิไปถ่ายอันสรงน้ำพระ สรงน้ำธาตุ ก็เป็นประเพณีของคนอีสานเฮาเนาะ แต่ว่ามื้อนี้ก็ไปบ่ได้ดอก เพราะว่าเพิ่นเปิดเพลง มันสิติดลิขสิทธิ์ ก็เลยบ่ได้พาไป ก็มาอันเบิ่งตัดผักแป้นก่อนพี่น้องจ้า ก็เสร็จแล้วก็อันสิเอาไปเตรียมเฮ็ดผัดหมี่มื้ออื่น สำหรับคลิปนี้ทัดดาวก็สิฝากไว้ส่ำนี้ เดี๋ยวมื้ออื่นทัดดาวสิพาไปเบิ่งในงานกินโรงทานนำกันเนาะจ้ะพี่น้อง คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ พบพ้อกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย